แพ้อีกแล้ว แอรี่ไม่ไหว แอรี่โยน แวนงงเลยดิ <laughs> แวนบอกว่าเอออะไรจำหนูไม่ได้เหรอ เอ็นดอร์ถามกลับ เอาล่ะทุกคนผมว่าเกมนี้นี่คือสนุกละ แค่เปิดเกมมาเนี่ยก็คือซัดกันแล้วครับ เหมือนเอเรนดอร์กับแวนเนี่ยเขาน่าจะเจอกันมาในเกมก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เอเรนดอร์เหมือนจะอารมณ์ยังค้างอยู่ เกมจบคนไม่จบครับ ก็มาเจอกันในเกมต่อไปก็ซัดกันต่อครับผม ผมบอกเลยการที่เริ่มต้นแบบนี้ครับ มันจบไม่สวยอย่างแน่นอน ในเกมเนี่ยจะต้องมีอีกหนึ่งยกอย่างแน่นอน หรืออาจจะมีอีกหลายยกเลยครับในเกมนี้ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วครับผมเกมนี้เนี่ย <sighs> การที่เราจะต้องสู้กับฝั่งตรงข้ามด้วยเนี่ย เราก็ต้องสู้กับฝั่งตัวเองก่อนนะครับผม คือซัดกันตั้งแต่หน้าเลือก ตัวเลยนะครับ ผมก็ส่ง อ่าไปว่าเป็นเพื่อนกันเถอะนะครับ เผื่อเขาจะอารมณ์เย็นขึ้นนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปดูความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย อี พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่าน เมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ทูเลนกันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปในต้นคลิปนะครับ เกมนี้เนี่ยมันอาจจะมีคำว่าเฮ้อโผล่ออกมาเยอะหน่อยนะครับ แต่เขาอาจจะเล่นกันดีก็ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะทะเลาะกัน แต่ว่าเขาอาจจะเล่นกันดีก็ได้นะครับผม เราอย่าเพิ่งแบบตื่นตูมไปนะครับ แก๊กดึงไปตรงนี้ไม่โดนใครครับผม ผมจะพยายามเคลียร์ โอ้ ผมว่าไม่ใช่ละ ได้อยู่นะ อึ๊บ โอ้ กระโดดไปโดน skill นาตายาพอดีทุกคน ช็อตนี้นี่คือมันฝืนๆไปหน่อยนะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นเนี่ย เรามาดูตัวเองก่อนว่าเราเล่นดีหรือยัง ก็คือมาถึงก็คือตายแล้ว first blood ครับ เวลหนึ่ง ผมว่าสภาพ mage แบบนี้ก็คือน่าจะแบบเป็นภาระให้กับทีมอย่างแน่นอน <laughs> โอ้โห มาถึงก็ตายแล้ว ยังไม่เวลสองเลย ทีนี้ลำบาก โชคดีเพื่อน เราช่วยนายไม่ได้จริงๆนะ เอ็นเนาะ ตอนเนี้ย เวลก็ไม่สอง คีปผมได้ไหม ก็คือ ได้แหละ ผมว่ายาก <laughs> ยากจริง ป่าโดนเวท ผมก็ไม่ ผมก็กันช่วยให้ไม่ได้อ่ะ เอาผมไปเล่นบนได้ไหม อ้อ เล่น ใครเนี่ย โอ้ ฟอร์เรน ขอโทษพี่ ขอโทษฟอร์เรน เวลหยานโซโล่เวเลสไปครับผมอย่างนี้ตึงจัด ผมเดินเข้ากลางก่อนนะ แล้วเลนล่างนี่คือสะบักสะบอม พูดแค่นี้แหละ คือต่อให้ Tulen มันไป Tulen มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ Tulen มันไม่มี skill ซี ซีที่จะไป เบรกอะไรได้ครับผม ตัววะ เฮ้ยแต่กบ ก็ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือมาหน่อยล่ะโอเคสวยได้ assist ก็ยังดี เอ็นดอบอกถามจริง อันนี้คือ รู้ รู้มือนะถ้าเกิดแบบถามจริงเนี่ยก็คือน่าจะรู้เรื่องแหละว่าว่าว่าคืออะไรอ่ะแบบ ถามจริงพวกมึงเล่นกันอย่างนี้เหรออะไรประมาณเนี้ยนะครับ หยานรับกลางครับเราก็รับบนให้หยานนะครับผมตอนนี้เราเลเวลสี่แล้วครับ skill ทำมาหากินมาแล้วทุกคน ulti เกินไปหรือเปล่าพี่โอ้โหโอ้โหมันขนาดนี้เหรอ มันขนาดนี้เหรออย่าบังได้ไหมล่ะ ทำไมต้องบังกันด้วยอ่ะ นี่แน่บังดีนะก็คือตายนะ เอเลสเอ็นไอ้นั่นก็มาว่ะทุกคนฟอร์เรน ขอโทษนะหยาน ขออะไรแล้วกันคลิปอะ ผมว่า ถ้าในกรณีแบบนี้เราควรจะเห็นแก่ตัวนะ อ่ามันอาจจะเป็นการเล่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนแต่ผมว่า ผมคงจะต้องเห็นแก่ตัวหน่อย ไม่งั้นผมคงจะไม่ฟื้นนะ ข้างบนเล่นกันอยู่ครับตรงนี้เรามาอยู่เรามาอยู่แต่เหมือนจะมาไม่ทันแล้วแหละทุกคนไฟน่าจะจบแล้วครับโอ้ข้างหลังก็มี ข้างหลังก็มีครับตรงนี้ แก๊ก มาอยู่ครับพี่แก๊ก สวยครับพี่ ผมมาอย่างไวเลยฮะ อืมมันอาจจะเป็นวิธีการเล่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะต้องทำนะในเกมนี้ เดินได้เท่าที่เดินได้ครับช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ครับผม สวยครับตรงนี้ แก๊กนายนี่ทำดีจริงๆ นาตาย่าเดินล่างครับ ไม่รู้ว่าดักหรือเปล่า แต่ตรงนี้ต้องโดดครับผมไม่งั้นเดี๋ยวโดน skill ดักโอเคสวยครับ ดูดได้ดูดครับ creep ตัวลงตัวเล็กนี่เอาหมดบอกเลย เรื่องเงิน เราต้องฟื้น เรากำลังมาอยู่เพื่อนฟอร์เรนนี่น่าจะตายได้เลยครับ โอ้แต่มันออกไป โอ้กบ กบยังกลับมาอีกเหรอ โอ้ไม่ได้ใครเลยทุกคนไฟนี้ แย่อยู่ครับ สองอ่าหกต่อสิบเอ็ดครับ อ่า skill ไปก่อนเลยถอดเลือดครับ เอ็นดอเข้าไปยิงครับผมตรงนี้แย่ๆฮะ นายย่าตีสวนขึ้นมาทันที น่าจะได้เท่านี้นะทุกคนน่าจะจบ turn อ่ะ น่าจะได้แลก skill กันไปครับตรงนี้ นายย่า flick ครับ กบอยู่กับผม ยึดยึดพุ่มสักพุ่มครับ อันเน่ไอหมอนี่ มีขย่งปลาดอกว่ะ ไอกาด ไอกาดจริงๆฟอเรนโตเดะ อะซึบปึ๊บปึ๊บหลบปึ๊บฟับหลบ โดนทุกนัด มาแล้วครับกบมารวบหนึ่งที กันยังไงวะเนี่ยป้อมนี้เอ้ยฟอเรน สุดเดี่ยวโรนโดเหรอ ไปฮะ เดี่ยวมาก็ต้องโดน แล้วมันแล้วมันเกือบโอ้ แล้วมันเกือบเอาเพื่อนเราได้ด้วยแต่แก๊กว่าโดนรวบไปครับ ได้อยู่นะโอ้โหไอ้นี่มันฉีดใส่หรือวะเฮ้ยกบ เอ็งห้าวเหรอ เอ็งห้าวเหรอกบหืม นี่สมน้ำหน้า ดูหมิ่นไปแล้วดูหมิ่น Tulen ผมเกินไปแล้ว มันมันใช้ล้างกันนะทุกคน อ่าโอเคโอ้ยได้สวย ผมว่านาตาย่าคนนี้มันมีของว่ะทุกคนมันต้องมีติดเม็ดแน่นอนนะ นาตาย่า skin เนี่ยผมบอกเลยว่าคือไม่ม่วงก็ส้ม ต้องมีมงมีเม็ดติดตามบ่าตามไหล่อะตามบ้างอะไรเงี้ย ยศนี่จะน่าจะลามมายันเอวอ่ะโอ้โอ้โหโหแรงโอ้ โหโยนข้าวโยนของเก่งเนาะ เธอเนี่ย เอะอะโยนข้าวโยนของ อ่าผมขอเป็นดูดเลือดก่อนนะเอาผมเล่นง่ายก่อนเกมนี้จริงๆอ่ะมันต้องตัดเลือดแต่ผมขอดีเลยตัดเลือดนะ คือผมขอ เอา item ให้ผมเล่นได้ก่อนอ่ะถ้าเกิดมันมีตัดเลือดผมน่าจะไหว แบบ หนึ่งหนึ่งไหวอยู่ อุ้ย นี่มัน อืมผิวจัดอ่ะพี่ต่อ ไปพี่ คิวไปก่อนครับ โดนทั้ง creep โดนทั้งคน skill แบบคุ้มๆแบบ mage มืออาชีพ นี่ ไปองไปอวยอะไรไป กันได้ไหมกลางอ่ะได้แหละเนาะ โอเคเขาอยู่ล่างกันเยอะมากครับ เรากำลังจะเดินไปปิดล่างเพื่อนๆ แต่ว่าดักไหมเผื่อเขากลับ กลับไหมสักคน มีเดินมาไหม ไม่มาเลยเหรอ คลิปก็ไม่มีนะเลนล่างคลิปเพิ่งชน อย่างนี้ก็ต้องเรียกแขกครับผมเคลียร์กลางครับเดี๋ยวก็มีคนมากลางเองอ่ะเพราะว่าคลิปมันเข้าอ่ะ อ่ะฟอร์เรนมาครับ อืม ผมสู้ฟอร์เรนได้อยู่นะตอนนี้อ่ะกบกบครับกบ ulti นะอย่างนี้ เพราะว่ามันขึ้นตาที่เราแล้วกบน่าจะอยู่ใกล้เราสุดนะครับ เรียบร้อยครับแวนน่าจะเดินไปดูครับว่ามีอะไรในหญ้า สุดท้ายเจอกบกับ กับหญิงสาวแล้วก็ชายหนุ่ม เรียบร้อยครับ ตาย ผมรวบครับตรงนี้ ว้าวแต่ตอนยังออกมาได้ครับ คอร์ดิโนยังไง โอ้โอเคโอเคโอเคผมโดนดอกว่ะทุกคน ถ้าเกิด skill หนึ่งผมยัดใส่เต็มหน้าได้แบบเมื่อกี้นี้นะ อาจจะตายได้นะทุกคน แต่ว่าโจ๊กเกอร์ก็ไปเก็บเอนดอร์เรามาได้ครับตรงนี้หยานลำเข้าไป ระยะ skill สวนกลับมา ป้อมกลางนี่ยังเหนียวอยู่แต่ตอนนี้น่าจะไม่เหนียวแล้วเพราะว่าเลือดผมจะหมดแล้วล่ะ ต้องซิกแซกครับ ยืนนิ่งๆไม่ได้นะเจอไอ้ตัวพวกเนี้ย ทั้งสจวตทั้งนาตาย่ามันพร้อมที่จะโยน skill ใส่เรา กันได้ไปได้ไอ้รถถังคันเดียวเนี่ย ชึบชึบ อย่ายืนนิ่งโอ๊ะ ออกมาได้ครับ อืมนึกว่าดึงโดน ถ้าดึงโดนอ่ะมี มีเรื่องแน่นอน แฟนไม่ยิงเลสหน่อยเหรอ อ่าผมจะไปดันล่างดีไหมแต่ว่าไม่มีคนคุมกลางอ่ะ อ่าป้อมกลางอาจจะแตกได้ไม่ดิไม่ไม่แตกก็เลือด ยุบเยอะถ้างั้นผมมาเคลียร์เลนกลางก่อนดีกว่า การเงินเราโอเคอยู่นะทุกคนการเงินไม่แย่ครับ โอเคช็อตไปหนึ่งทีกบ ulti อีกแล้วครับดู map ดีๆครับว่ากบอยู่ไหนโอเคอยู่นู่นครับ มีคนรับจบไปแล้วหนึ่ง พอเลนสไลด์เข้ามาครับตรงนี้ ก็อย่างนี้ อย่างนี้นี่มันผม skill ฟรีได้อยู่ครับแล้วหยานเข้าไปเล่นครับ ยังไงช็อตนี้ไหวหรือเปล่าเวเลสมีอบังบังครับผม อืมอบังกบมันบังว่ะไอ้อย่างนี้ ตายไหมตายเหอะเออสวยเพื่อน จ็อกเกอร์น่าจะมี ulti นะก็คงจะไม่เล่นครับ กบ ulti มาอีกครั้งหนึ่ง เคลียร์ได้ไหมอะเพื่อนร้องละ อย่าทำมาเลย โอเคสวยครับ อู้แวนแวนแวนการ์ดบนแวนการ์ดบน แวนการ์ดบนอย่าพังป้อมนี้ ตัดเชือดได้ได้เพื่อน กำลังจะออกชิ้นนี้แหละเออเราแค่ขอแบบดูดเลือดอะเพราะว่า ถ้าเกิดผมมีดูดเลือดอะผมจะเล่นได้เรื่อยๆเว้ยทุกคนพอผมเจ็บมาผมฟื้นเลือดผมเล่นอีกเนี่ยทุกคนเห็นปะเห็นเลือดผมเด้งไหม คือผมต้องรับมือกับนาตาย่าแล้วก็โจ๊กเกอร์ซึ่งถ้าเกิดผมออกตัดเลือดมาผมรับมือกับสองตัวนี้ไม่ไหวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องเป็นดูดเลือดก่อนแล้วค่อยเป็นตัดเลือดนะครับ ถ้าเกิดเราจะออกตัดเลือดเนี่ย อ่ะต่อเมื่อเราไว้ใจทีมนะ ถ้าเรามีตัดเลือดแล้วทีมสามารถรับมือกับไอ้สองตัวนี้ให้เราได้รับมือกับการเคลียร์ creep ให้เราได้ เราจะออกตัดเลือดให้แต่ผมดูนะว่าถ้าเกิดผมไม่เป็นคนรับ creep อ่ะ มันแทบจะไม่มีใครเคลียร์ creep ได้เลยนะครับโอ้โหตายแน่นอน ปีกออกมาก่อน จานบอกว่าผมขาด damage จะจัดเลย ไม่เป็นไรเพื่อนตัดเลือดกำลังมาส่งเพื่อนกำลังมาถึงแล้วกดกดส่งไปหน่อยเออเป็นกำลังใจให้เพื่อนสองร้อยหกสิบสามบาท แฟนเย็นนะนาย มีแน่นอนตัดเลือด อย่าเพิ่งตัดใจแล้วกัน เกมนี้ที่ตัดเลือดจำเป็นนะเพราะว่านาตาย่ามาดูดเลือดโหดมาโอ้ยดูดกูแก๊ก แก๊กดูดอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยไม่ตายจริงเหรอเวเลส ผมไม่อยู่ไม่ทันว่ะไปเคลียร์บนมาทุกคน แล้วไปแล้วฮะจังหวะนี้เองต่อลำช่ำลำตุยอุนาตาย่านาตาย่าเพื่อนเพื่อน โอ้โหโดนนาตาย่าเป่า <laughs>
The rain brings
ไปกอด โอ้ ไอตัวนี้มันเช็คถูกพุ่มจริงๆว่ะ
Don't forget to bring your umbrella today. The rain brings new life.
คือตอนเนี้ยเพื่อนเราอาจจะเอ่อยังรับมือกับนาตาย่าไม่ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดนาตาย่ามันได้ skill หนึ่งโดนอ่ะมันจะ spam skill รัวๆเลย
Every drop in its
แกบอกว่านาตาย่ายืนเป็นปี ดีกว่ายังไม่ล้ม อย่าอยู่เฉยครับเจอไอ้ตัวพวกนี้มันพร้อมที่จะยิงเราเสมออ่ะ จะอยู่กับที่ skill แล้วหลบ skill แล้วหลบครับ
Read the weather to stay ahead.
ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะต้องเป็นอ่าเจาะเวทแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามก็จะเริ่มมีทอยกันแล้ว เริ่มเข้าสู่ช่วง late game แล้ว เราจะไปที่ต้องออกเจาะเวทนะครับผม damage เราอาจจะเบาหน่อยแต่ว่า มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับถ้าเกิดเรามีดูดเลือดแล้วก็ตัดเลือด เราอาจจะไม่ต้องออกเป็นมงกุฎก็ได้ทุกคน แต่เดี๋ยวดูชิ้นสุดท้ายอีกทีหนึ่งโอ้โห ไปเวเลส ไปเกิดบ่อหนึ่งคน เอาอีกด้วยป่ะฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนเอาไปอีกตัวครับเป็น double kill จากเราตรงนี้ โอ้ไม่ใช่ละ ก็ถอย อาบังนี่นะอาบังนี่ขยันบังเนาะ อาบังกบอ่ะ ก็ต้องบังนะทุกคนเออ เขาก็เล่นกันเป็นนะ skill แล้วถอยครับ skill แล้วถอยพยายาม skill แล้วถอย skill แล้วถอยครับตอดไปเรื่อยๆครับเก็บแล้วครับ แก๊กเข้าไปดูดทุกคนตรงนี้โอ้โอ้กบ โอ้ไม่ใช่แล้วผมว่าตรงนี้แปลกๆแล้ว มันแปลกๆแล้วนะ เอ่อเคลียร์ creep ได้ใช่ไหม แมนอยู่เอ็นดอร์เกิดน่าจะกันได้อยู่ เก็บบนก่อนไปรุ่น หนาขึ้นครับหนาขึ้น อืม ตอนนี้มันถึงเวลาหยานแล้วแล้วก็ผมที่จะเล่น late game ได้เพราะว่าฝั่งนู้น late game ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ถ้าเกิดเราชนะ fight ได้ผมว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆอ่ะ วัด late game ผมว่าเรา เราเก่งกว่า อันนี้คือผมต้องคอยมาคัดให้เพื่อนนะ อุ้ยดึงไม่ถึง เราพยายามคัดไปครับผม ไม่ต้องเข้าไปทำ damage ครับ ทำให้เขาแบบเข้าไปเล่นยากๆครับผม สวย ได้มาสอง เอาอีก จะไปไหนไอ้กบ อีกกบจะไปไหนล่ะ เออ เอานักข้าวนัก ไอ้ตัวนาย สวยป่ะ เฮ้ยเพื่อน แทงไทยไฟเดียวหรือเปล่าช็อตนี้ยังไง ยิบกลางเข้าใจเย็นหยาน อย่าพูดความเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเก็บเลือดไว้เก็บเก็บเลือดไว้เล่นเพื่อน อืม เกิดหยานตายนี่ผมว่าฮาอยู่โดนไอเอ็นต่อด่าแน่ มันยิ่งแบบกุดหงิดตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะ ผมค้ำโจ๊กให้ได้อยู่ครับ ถ้าเกิดโจ๊กจะเล่น สวยแก๊ก จบว่ะทุกคน ชนะได้นะ เกมนี้เนี่ยคือต้นเกมแล้วก็เล่นพลาดแล้วก็เล่นห้าวด้วยแหละ คือผมประมาทนาตาย่าแล้วก็กบเกินไปนะ คือตายตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลย แล้วก็ทำให้ตัวเองเล่นยาก เวลก็ไม่สี่ทันมังกรครับ ซึ่งมีทางเดียวเลยคือเราจะต้องซ่อมฟาร์มครับ ซ่อมฟาร์ม ซ่อม อี เอ็กซ์ พี ครับ เออ เพื่อให้เราแบบกลับมาเล่นได้นะครับผม เกมนี้เราเก็บ เอ็ม วี พี มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่าว่าเกมนี้ผมทำ damage ไปมากน้อยแค่ไหน แต่คิดว่าน่าจะทำ damage ไป เยอะอยู่นะครับผมสำหรับในเกมนี้ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นตัว damage หลักเลยนะครับใน teamfight damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับ damage ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข้าร่วม fight สิบห้า นะครับ คือเกมเนี่ย การเลือกออก item เนี่ยค่อนข้างมีผลเลยนะครับผม ผมเลือกที่จะออกเป็นดูดเลือดมาก่อน เพราะว่าทำให้ตัวเองเล่นได้ เพื่อจะอยู่เคลียร์ creep อยู่เล่น fight ได้นานๆ แต่ถ้าเกิดผมขึ้นตัดเลือดมาก่อน มันดีจริงครับ มันตัดเลือดนาตาย่า ตัดเลือดเวเลส ตัดเลือดฟอร์เรน ซึ่งมันทำให้ไอ้สามตัวเนี้ยมันไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้น แต่การที่เรามีตัดเลือดเราจะต้องมี damage ด้วย ผมออกตัดเลือดมาตอนแรกอะทีมผมไม่มี damage อย่างแน่นอน ยังไง damage ก็ต้องมาจากผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีตัดเลือด แต่เราไม่มี damage ในการปิดศัตรูก็เล่นยากครับ แต่พอมาเป็นคาถาดูดเลือดมันทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ต่อเนื่องมากขึ้น จ่าย damage ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยยื้อเกมได้ง่ายกว่าตัดเลือดนะครับผม ก็ลำดับการออก item ตามสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ ก็สามารถดูคลิปเนี่ยเป็นแนวทางได้นะสำหรับลำดับการออก item ของผมนะครับ แล้วผมก็เลือกที่จะไม่ออกมงกุฎด้วย มงกุฎเนี่ยเป็น item ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งมากๆ หรือว่าสายเวทเก่งมากๆ แต่ อ่ามันต้องไม่ออกครับ มันต้องมีตัวแข่งทุกคน มีตัวแข่งเพื่อจะมาเล่น late game เรายอม damage เบาลงหน่อยครับ แต่ว่า อ่าเราสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ดีขึ้นนะครับผม และเกมนี้ครับนาตาย่าติดเม็ดอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ เป็นนาตาย่าอันดับเก้านะครับผม ผมว่าแล้วว่านาตาย่าคนนี้ต้องมีของแล้วเล่นเดือดจัดครับ เล่นโคตรเก่งอ่ะ ทีมเรานี่ถึงกับบ่นเลยนะว่านาตาย่านี่ยืนนานจัดนะครับผมมันเป็นตัวที่ดูดเลือดโหดนะ กับตัวอย่างนาตาย่านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้เพิ่มหนึ่งไลค์เพิ่มหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Your time for wasting your time. I don't know. How.